สวัสดีค่ะ พรพิมล ชาแนล ค่ะ วันนี้จะมาทำ เมนูไข่ทอดชะอมนะคะ ไข่ทอดชะอมแบบกรอบนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาทำในตัวของไข่กันนะคะ มาปรุงก่อนนะคะ ก็ใส่ อันนี้นะคะ ใส่พริกไทยนะคะ นี่ค่ะ ไข่สองฟองค่ะ ใส่พริกไทย ใส่พริกไทยไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ผงปรุงรสค่ะ ผงปรุงรสนิดนึง ไม่ต้องปรุงเยอะนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปกินกับน้ำพริกนะคะ แล้วก็มาตีไข่ ตีไข่ให้แตกนะคะ ให้เข้ากันนะคะ ตีไข่ไว้ก่อนนะคะ จากนั้นแล้วเราไปทำตัว ไอชะอมนะคะ ชะอมนี้เราจะเอาแป้ง แป้งกรอบใส่ด้วยนะคะ แป้งทอดกรอบนะคะ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ใส่เคลือบ ไปบน เอ่อ ผักนี่นะคะ ชะอมนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ จากนั้นก็คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้ทั่วเลยค่ะ ให้แป้งทั่วๆ ให้แป้งกรอบทั่วๆกับ ชะอมนะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็เทไข่ลงไปนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราจะเอาไปทอด ในหม้อนะคะ หม้อเล็กแบบนี้ค่ะ ต้องใช้หม้อใบเล็กแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ หรือจะเป็นกระทะเทฟลอน ใบเล็กก็ได้นะคะ นี่จะใช้หม้อใบเล็กนี้ค่ะ ใส่น้ำมันเยอะหน่อยค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำมันประมาณนี้ค่ะ เขาจะได้กรอบแล้วก็ฟูๆนะคะ เดี๋ยวรอน้ำมัน ร้อนก่อนนะคะ น้ำมันต้องร้อนนะคะ เดี๋ยว ให้น้ำมันเขา ทั่วๆนะคะ เอียงเอียงหม้อนะคะ ให้น้ำมันเขาเคลือบหม้อนะคะ แบบนี้ค่ะ เวลาใส่ไข่ลงไปเจียว เขาจะได้ไม่ติดหม้อค่ะ น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะคะ เดี๋ยวเช็คว่าน้ำมันร้อนหรือยังนะคะ หยอดไข่ลงไปนิดนึง รู้ว่าร้อนหรือยัง แสดงว่าร้อนแล้ว แล้วก็เทไข่ลงไปได้เลยค่ะ เทไข่ลงไป ในหม้อทอดเลยนะคะ เทลงไปแล้วก็คนคนคนด้วยค่ะ คนๆแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เขาฟูขึ้นมาแล้วค่ะ ฟูขึ้นมา เป็นรูปทรงขึ้นมาแล้วนะคะ ถ้าได้หม้อใบเล็กเนี่ย เขาจะได้รูปทรงสวยนะคะ แล้วก็รอให้เขา เซ็ตตัวก่อนนะคะ นี่ค่ะ ไข่เจียว ชะอมฟูๆกรอบๆนะคะ นี่ค่ะ เช็คว่าเขา ข้างล่างเขาได้หรือยังนะคะ สีสวยแล้วค่ะ สีเหลืองสวยแล้วค่ะ แล้วก็ พลิกด้านเลยนะคะ พลิก พลิกขึ้นมาแบบนี้นะคะ นี่ สวยงามเลยค่ะ ตั้งไม่ค่อยอยู่ หม้อเล็กไป แต่ก็ได้รูปทรงสวยนะคะ นี่ค่ะ รูปทรงกลมๆค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ก็จะกรอบแล้วก็ไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ ช่วงนี้หรี่ไฟลงนะคะ เดี๋ยวเขาจะไหม้ก่อน นี่ค่ะได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ ไข่เจียวฟูๆค่ะ ช่วงนี้ปิดแก๊สได้เลยค่ะ แล้วก็เอามาใส่จานนะคะ ตักออกมาใส่จานได้เลยค่ะ ใช้ส้อมได้เลยค่ะเนี่ย ใช้ส้อมตักเขาได้ขึ้นขึ้นมาได้เลยค่ะ นี่นะคะไข่เจียว ชะอมฟูๆกรอบๆนะคะ นี่ค่ะได้รูปทรงสวยงามค่ะ ค่ะลองทำกันดูนะคะ กรอบสวยงามมากเลยค่ะ สีเหลืองสวยเลยค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดติดตามให้กำลังใจพรพิมล ชาแนล ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ